กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนมื้อนี้กะ บ่มีหยังมากมายนะทุกคนเนาะครับเอาประมาณ เต็มกระถางนี้พอมื้อนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ติดตามชมไปนำกันเนาะว่าเราจะได้น้อยหรือว่าได้หลายส่ำใดเนาะทุกคนเนาะโอเค ไปกันเลย มาฮอดสถานที่แล้วพี่น้องฮอดตรงหน้าแล้ว ก็เจอแล้วเนาะหอย อ่าสองตัวเขารอพี่น้องเอ้ยสองหน่วยว่าสองตัว <laughs> เก็บอีกหน่วยนี้ก็ได้ อันนี้ก็เก็บอีกเออเราจึงไปแยกกันตามหลัง อืม อันนี้ก็แม่นหอยอีก มีหอยเด้ได้อีกตัวหนึ่ง หอยก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะคนเนาะเพราะว่า <laughs> มันก็ <laughs> กำลังใหญ่อะนะ หอยบ่บ่สู้ใหญ่ปานใด ได้อีกตัวละ ไปจับมาเกิดมันนั่นน่ะ เออจับใส่ทางแล้ว เอ้ยตัวนี้หอยลายนี่ครับเป็นราคาพี่น้อง หอยลายครับเป็นราคานี่ หอยลายๆนี่แหละเป็นราคานะ ของแท้ ว่ามาการเขียดมาซ่านมาเพิ่นมานำจะได้สิได้เขียดปะเนี่ย <laughs> โอ้ลาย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 ตัวนี้ หอยลายแท้ เก็บก่อนเก็บก่อน หอยลาย
นึกว่า ว่าบางใหญ่สิได้หอย
<laughs> จับเอานั่นน่ะจับเอานั่นน่ะนี่ตัว
อันนี้บ่หอยลาย
อ่านี่นี่ก็หอยคือกัน อ่ามันกำลังขึ้นกำลังออก หอยออกมาฝนตก หากระท่วมนาท่วมให้นานะเดี๋ยวพอแต่เอาเซาะ มันก็ออกมาเลย โอ้ตัวนี้ใหญ่เติบตัวนี้ ใหญ่เติบตัวนี้ทุกคน เอาเนี่ย จับใจเลยนะ ข้างโบลายมันเต็มกระถางเลยพอ เต็มแต่เกือบ <laughs> กระถาง อ่าเราขี้งูทำโบแม่นตัวนี้ <laughs> เก็บไปเลยไม่ต้องจงมัน <laughs> โอ้หลายเลยทุกคนเลย นั่งอยู่นี่เบิดมือเก็บเบิดอยู่บน ฮะ ตัวน้อยๆนี่ก็ห้อยมันแล้ววะเอา อ่าหอยเบิด หอยเบิดแสดงว่าหอยบ่มี อันนี้ก็แม่นเนี่ย ตัวเล็กสิสิ ใหญ่อยู่ปะมึงเนาะ โอ้ตัว พอดีกินเบิดเฮือนเลยเนี่ยได้สี่ห้าคนกินเบิดได้ตัวเดียวเนี่ย <laughs> เอา เออ มาดีละ ค่อยไปค่อยเก็บไปตัวน้อยหลายกระบอกเด้อ จงไว้มันออกแม่เพรุมันใหญ่นะ เอออนาคตให้อนาคตมันสดใส โอ้ตัวนี้
จำแจ่วส้ม
คักไปยังอืม หอยดีมีราคาเพิ่นป่ะ เฮ้ย
หอยหยังอันนี้
อ๋อหอยลายอีกแล้วตัวนี้ก็ได้ หอยแซ่บเลยตัวนี้ คือกันเลยเอาจับใส่ อืม เอาไปแล้วเราจึงไปแยกกัน คือว่าเห็นแวบๆแวบๆเมื่อกี้นี้โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ทำไมมันใหญ่อย่างเนี้ย สุดยอดเลยพี่น้อง หอยใหญ่ ก็ลายอยู่ได้แต่หอยมาแถวนี้เนาะ ขอเพียงมีน้ำให้มัน <laughs> ขึ้นมาปลปลอไปเลย ฮะ นี่แต่หอยกับหอยไปเนี่ย มาเลยเจอละหอย เบิ่งเนาะภารกิจมื้อนี้จะได้บ่เต็มกระถางนะ <laughs> อ่านเจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วนี่นี่นี่หอยเนี่ย นี่ ไม่อย่างไร โอ้ หอยเน่าวะเนี่ย ตายหอยเน่าบ่มักนะเหม็นหอยเน่า <laughs> หอยเน่านั่นเหม็นหอยซีรีไปใส่ออกมา ออกมาแสดงตัวโอ้โหตัวเด้ ใหญ่เตอะพี่น้องแน่ น่ะ สิไปทางใด ย้อนเข้าอย่างเรียบร้อยล่ะ อืม ตรงนี้ทางนี้ก็น่าจะเบิดละ อืม นี่ปลาไหล
จักแล้วมันเหลือปลาไหลงูน้อยวะ
มาเลยเข้าป่าบะ มาเลยเข้าป่าแล้วไม่งูละ <laughs> เลยเข้าป่า
เนี่ยนี่
ฮะ
นี่เห็นปะ
เออก็งูแล้วนะนะที่ปลาไหลเนี่ยเด้
งูวะ
<laughs> เจองูพี่น้อง โคตรจะหล่ออยู่เลยเด้
งูน้อย
งูน้อยเฮ้ เห็นอยู่บ้านเนาะไอ้โบเห็นจ้ะ ซุ่มเข้าใกล้ๆจ้ะ บ่เห็นก็ได้ บ่เห็นก็ยามมัน ผู้ถ่ายกับย่านคือกันก็มัน <laughs> ย่านงูคือกันเลย โอเค
เห็นที่ไหนมันอยู่ใต้ดินเนาะ
น่าจะเบิดละโอ้บ่เฮ็ดได้บ่ว่าเบิด กำลังว่าน่าจะเบิดละเบิ่งผู้ นอนสรุปสละแล้วก็มีแต่หอยทั้งนั้นบัดนี้เอาเก็บเอาบัดนี้ ฮะมีฮอดแมงตับเต่าบัดนี้ออกลูกทางหลัง แห้งคักเลยพี่น้องอืมนี่ ลงไป ขนาดขัดเบื้องต้นเนี่ยยังได้ซ้ำนี้ หอยน้อยละปล่อยไปตามเวรตามกรรมอืมจับเอาเนี่ยหอยตัวนี้พอดีพองาม ฮะ อะไรแม่เนี่ยชิดนี่ นั่นนั่น นี่จ้ะหอยแล้วปะ นี่เธอกองขี้ควายนี่ นี่นี่แม่นปะ เอาตัวใหญ่นี่ตัวตัวน้อยละปั๊บนะให้มันใหญ่นี่ <laughs> นี่หอยจูบกันบัดนี้เอ้าสามตัวอยู่เดียวเลยบัดนี้ แห้งคักอ้าว คักลายพี่น้อง นี่เก็บได้อีกแล้ว เมื่อคืนนี้ได้กระปูเลยเมื่อคืนนี้มาการแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่ากระปูบักหลายๆได้ฮอตกระโบลพุ่นอันนี้กระปูกระปูกระปูอ้าว อันนี้นี่ สิเป้าไปนะมาเอากระปูนี่นะ นี่หอยเด้อ เจอแล้วกระปูแป๊บๆเมื่อกี้นี่ นี่ไปใช้เอากระปูนี่ กระปูน้อย พอดีไปตำใจ ตำใจมังหูพอดีแซ่บกระปูนะ ทุกคนพอดีกินเลยแซ่บนี่ อัน หากระปูไปเจอหูกระปูนี่อ่ะเรียบร้อย โอ้ยามันเลิกปดบ่ อืม มาเจอหน่อยแล้วพี่น้องอ้าเหยียบเหยียบน้ำ ห้ามเลยน้ำยายุบ บริใส่เกือบครับ ฮันเด้มีแต่หอยแต่กระปูนี่เต็มเลยบ่เด้แห้งหลายปอ
นี่นี่นี่กระปูนี่ เห็นป่ะฮะ
ตัวผู้
ปูฮะ
กระปูตัวบักใหญ่ อยู่ก่อนจะหอยเอากระปูซะก่อนพี่น้องนี่กระปูนี่ นี่เจ้ากระปูเจ้าจะไปทางใด กลับมาหาข้าเร็วๆเรียบร้อยพี่น้องมามา
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
ใส่กระทัง มีแต่หอยบ่เนี่ยโอ้เฮือนหอยบ่เนี่ย แถวนี้ หลายโพะได้ได้หน่อยเด้ โอ้ตัว หอยทั้งนั้นเลย อืมกระปูอีกเลย กระปูน้อยตัวนี้ เอออันนี้แทงแทงคอ นี่พอดีต่ำไอ้มันจะเงี้ยงไหมออกไปเลยเงี้ยงคุไปเลย เออเอาค่อยๆจับค่อยๆจับ
นี่นี่กระปูอีกนี่
จับเอาหอยนะใช่กระปู
นี่นี่
เออปะไว้นั่นแหละอยู่ในหนองเลยนะบุไปใช่นะ นี่หอยมีราคาเนี่ย หอยดีหอยมีราคาเก็บเอา
อันนี้เลยหอยลายนี่เนาะ
อืม หอยดีหอยมีราคาหอยลายนี่นะ นี่เลยสะ ของแท้เลยนะ ของแท้แท้ว่าเลยล่ะ มีแต่หอยพี่น้อง เต็มเลยหอย <laughs> ซ้ำสิเก็บบ่เนี่ย เออ เก็บไปจะเบิดเลยนะหอยจุก็มี นี่ อ๋อต่อ เก็บก่อนเก็บก่อน หลายพดให้ได้สิเก็บเบิดบ่เนี่ย หอยจูบก็บักใหญ่หอยจูบ
นี่นี่นี่
โอ้ หอยจูบพี่น้องหน่อยบักใหญ่ เฮ็ดได้สิจูบเบิดบ่เนี่ย <laughs> ใหญ่โพด
โอ้ดูหอยยังหอย
หอยปากกวางหอยแดงหอยกินข้าว เก็บไปเบิด เก็บเอาก่อนจึงเป็นแยะ โอ้เจอกระปูนอนอยู่นี่บัดนี้ แห้งคักบัดนี้ จ้ะอืมมาอันเด้อเว้ยกระปูนี่พอดีเจียวแกเจียวกระปูเซฟคักปันยังอันนี้ เจียวกระปูแล้วได้กระปูเจียวแล้ว อืม ได้กระปูเจียวแล้ว บางฮือบางก่อนบางที่เจอกระปูอีก มันเนี่ย ฮือบางก่อน โอ้เจออีหลีพี่น้องนี่ได้สักกระปู กระปูตัวเป็นๆเอามา มาใช่ ปูน้อยพอดีตับ ทำใส่กระปุนเอาทำใส่บังหู คอยขี้กระเดือนเนาะ ยามใส่เบ็ดเนี่ย สั่นสิเอา เนี่ยกระปูน้อยน้อยน้อยพวกกระปูเนี่ยอย่าบอกมันน้อยพวก จงมันไว้นะ เดี๋ยวเพียงเด้อเอากระปูกันเอาตัวมันไต่ไปได้ก่อนนี่นี่จะมันนอนอย่างนี้ละอ่า กลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนจ้ะอ่ะ เรียบร้อยกระปู ตัวใหญ่ ปูหน้าเด้อบนปูม้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าปูม้าอยู่ทะเล ปูม้า โอ้หอยใหญ่ขนาดนั้น ตัวหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ เก็บลงไปเก็บ ลงไปเก็บมัน
กูนี่โอ้กระปุกก็ใหญ่
ตัวใหญ่ปะจับเอาโอ้โหลง
โบกาวะ
ทางโบกาละปะ ยานทางกระปูไปเลย มาจับไปเบิ่งดูจากบ้านหนึ่งเลยเจมนี่มือเด้อ อ่า เรียบร้อยปะ เช็ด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 กลุ่มกระปูปูไว้กระปูคนปกใหญ่ปูเพกระปูเนี่ย
นี
ว้าเรียบร้อยโอ้โห
่
เอาเอาใจกระตาเอาใจกระตังมาเลยย่างกระปู โอ้แต่พี่ มองข้ามได้เลยหอยบักใหญ่พู ให้ได้บ่เอานี่พูน เออ พูน หน่วยบักใหญ่พี่น้อง ยามฝนตกแล้วมันขึ้นมา มันมีน้ำมันมันขึ้นมามันช่วงแรงๆเมื่อกี้ได้บ่ได้ขึ้นมานะ ฮะ หักแล้วว่าขาเขียดมันกิน มันก็เต้นแห้งแท้
จักละ กินแล้วแก
มามาทางพี่มา มาทางพี่ ย่างไปก่อน มานอนก่อน สั้นคือเดียวเลย หอยบนมันมีน้ำแล้วมาฮอดปุ๊บก็เจอปั๊บเลยพี่น้องหอยเป้าหมายคือหอยดิซะมันเนี่ย มาปุ๊บเจอปั๊บเลยหอย หอยกับกระปู
ยูยู
โอ้ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ประจัดหน่วยบักใหญ่ <laughs> สมกบ อยู่ๆมาเนี่ยเอากระปูกันเนี่ย กระปูกระปู จะ อ่าพอดีตำใส่บะฮุ่ง แซ่บนัว <laughs> เก็บใส่ เดซ่าคาโลอยู่ในแม่เสียงหอยนะพี่น้อง
ไม่ไปเลยกันนี่หอยปักกวาง
เป็นหอยแดง เอ้ยตื่นร้อนเองอ่ะไม่คิดว่างู
นี่หอยลาย
นี่หอยลาย นี่ นี่อะไรนะ ตัวนี้ตัวนี้เอง
ปูงหล่องคือเบาแล้ว
นี่นะนี่นั่น อ่านั่นละอืมหอย
หอยปอกโก
เพื่ออะไรวะ โอ้กระปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่เนาะปูตัวใหญ่นี่เห็นยังไงเนี่ยนี่ไต่ไปเลยไต่ไปเลยเนี่ยปูจะจะกรุบอืมเรียบร้อยไปไหนไม่รอดอืมกระปูตัวใหญ่นะ
มีมันป่า
ได้ป่า
เห็นป่าอยู่ที่นี่ป่ามันลอยอยู่ไหนปลานี่น้อยจ้ะ
คน ได้ปลามาพันเนาะโอ้เหยียบหน่อยใหญ่เลยเหยียบปากมันลาดตี
ไล่ปีนี้
เออกระปูเนาะหลักๆก็คือหอยนะบรรยากาศบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาเสียงกบในห้องอีแอดอีอะอีแอดอีอืดโอ้โหมาเจอตัวนี้มีเพียงนี้ได้แบบนี้มีอยู่บ่หอยเนี่ย
สองพักเลย
กระปู
ทางนี้
ฮะหอยมันมาดูมาดูคือว่าไปแบบเมื่อกี้หอยมัน
ห่วย
ขี้ควายบ่ก็ได้บ่หอยไว้เนาะอะไรนี่หอยนะนี่นี่นี่จ้านะเออแมงเม่าบินเข้าหูฮะเออเออเออเจ็บนะนี่อันนี้ก็หอยอีกนี่เลยเรียบร้อยหอยจัดไปพี่น้องเต็มแม็กเลยอันนี้ก็หอยอีกนี่จัดไปอีกใส่กระตาโอ้ตัวใหญ่เลยเว้ย
นี่หอย รีบไปอยู่
เออจุ่มเดี๋ยวเลยเนี่ยมึงเบิ่งเลยเห็นไหมเนี่ยเออเอาแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยเอาไว้อีสักพี่น้องเก็บเอาเก็บเอาเลยไปเลยฮะมีแมงกับเต่าโอลงทางหลังนี่แมงกับเต่ามันเออแมงกับเต่าอาจจะไปใช้จะเอตะกี้ไปซ่อนกุ้งซ่อนหวกพี่น้องได้แมงตับเต่าอะไรกินไหมสมัยอยู่ปากเซหวกโอ้ไปซ่อนเลยคือเครื่องคือคุท่านจะกินกินจิตตาดูดอกยังบ่เบิดสมัยปีสองพันสิบสามสิบสี่ตอนน่ะเมื่อบ้านเมื่อปากเซเอาเก็บตัวนี้อีกนี่ก็หอย
หอยลาย
หอยลายหอยลายเก็บได้ละเก็บเก็บเก็บนี่ตัวนี้นั่นเนี่ยนี่เบิ่งตามโคมนี่นะโคมแยงนะไว้โอ้หลายแล้วนั่นหลายแล้วนั่นตั้งแต่แยงมา
โอ้บ่ไหว
ฮะ
โคมเฮาคืออันนั้นแต่ว่า
ใช่
ตัวมันไต่อยู่แถวนี้ แม่นบ่วะ อยู่แถวนี้
บอกแม่คมตัวไปเถอะ
แม่นบ่
บ่มีบ่มี
หอย
หอยนะเอามา โอ้บักสิดบัวเอาหอยอยู่นี่ นี่ซะเออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
มีงอน้ำอีก ตัวเยอะจะได้บ่ครบโมเมนต์เนาะ นี่ หน่วยบักใหญ่นี่ น้องเอ้ยจับนี่เรียบร้อยเลยหน่วยใหญ่เตอะเอออีกมือ เล่นไปว่าจะนี่หน่วยบักใหญ่ เห็นบ่เห็นบ่
นี่เต็มเลยนี่
ใช่บ่อ่ะลงไปจับเอา ลงไปลงไป อืม จับเอาเลยตัวหนึ่งฮะโซ่พร้อมเออจับใส่มือไว้ อืมสักหลาย
หอยลายลายลิผมเห็น
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ้พวงหล่องเนี่ย
นี่ฟูองลองบ่ ให้เจ้าลอยอ่องล่องเลยแล้วมันนะนะจังสิลอย
โอ้โธ่ยังอันนี้
เรียบร้อยหลายเติบพี่น้อง โอ้กระปูจะไต่ออกเลยเอาเกือบลงเลยนะ ปูจะไต่ออกเลย อ่าโอ้เจอกระปู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอากระปูก่อนมันมีตีนที่มันไต่ไป พี่น้องกระปูเลย คุบมาก่อนหาทางมาพิชิต อ่าเรียบร้อย สวยหนึ่ง สวยพี่สวย มานั่งพี่ เดี๋ยวพ่อย่างก่อนนะ พี่หอยลอยนี่นะหอยลอยนี่เหยียบมาแน่นะเออจับมาแน่ อืม เรียบร้อย
นี่นี่
หอยก่อนเอาหอยก่อนเอาหอยก่อนเอาหอยก่อน หอยก่อน หอยแล้วมีแต่หอยกับหอย อันนี้ก็หอยอันนั้นก็หอย โอ้กระปูนอนอยู่นี่บ่ปะบ่ติง อ่าสิพานอนสิพาตื่นเด้อฮะจับบ่ก่อน เอออันนี้มือ เออเดี๋ยวพาเรียบร้อยเออคือตายตายยัด งานนี้มือมากับพ่อมาช่วยยังบ่ได้นำมานี่ก็ได้ มาลิ้นซื่อๆอืมอืมอ่า นั้นไปตีแล้วก็กระปูแล้วหอย ลูกเตาออกลูกข้างหลังอืมเหยียบหอยเหยียบหอย คนเหยียบหอย เยอะเยอะเมื่อกี้เหี้ยเหรอ เหี้ย หอยเหี้ยหอยมีตีนแล่นได้ อย่าจะลำบากใจหลายระบเอา หน่อย
แถวผมยังเพิ่นไป
จะโอ้กระปูตายบ่จักไง โอ้กระปูตายทุกคน <laughs> อ้าวเงยตัวกู เลือดแต่อองก็ไปเนี่ย ดีใจไปได้ตัวปูใหญ่ ตายตาย นี่ของแท้เนี่ยอย่าเผา เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย จับไปก่อน เดี๋ยวสิไป จับแวบเรียบร้อย เก็บใส่ถัง เฮ้ย ดีตัวนี้เรียบร้อยทุกคน นี่ โอ้แมงตับเต่าปุ๊บตายกันนั่นนะกูเบาอยู่ดอกแมงตับเต่าเว้ย โคตรหอยกระปูมือเนี่ย ฮะ เดี๋ยวหน่าจะไปละหนองแล้วนี่ เอาตัวนี้ก่อนเอาถังก่อนไปให้น้องเพชรไปวนไปวนนั้น ย่างไปย่างมามาเจอหนองน้อยหนองคลองแห้งหลายกันเลยทุกคน เอ้าเก็บบัดนี้ ซ้ำสิเก็บหอย มันเก็บตีลังกาเก็บกันยังได้ นี่ เต็มหอยนี่ คักไปยัง อืมเก็บสิทางก่อน จะได้มันนี่ โอ้ยหอยแดงหอยดำ อืม เก็บเอา เก็บเอาให้เบิด เก็บเอาให้เบิด
ใช่
มันจะมายิงกระปูเบิดเนาะ อืมโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จะ เรียบร้อย หันหลังให้เบิ่ง เฮ้ยตื่น <laughs> ตื่นมา ก็ได้ปลา อ่ะ พอ นี่หอยนี่ นี่หอยมีราคา คือเบาใช่ปะ
<laughs> หอย
อ่า
โอ้ยฮัด
เบาผิดปกติเลย น่าบางใหญ่เลยตัวนี้ ใหญ่ดีเลยพี่น้อง <laughs> บ่เชื่อมาเบิ่งไหม อ่า ใหญ่แต่ใหญ่ว่ามีแต่เกะกับกระปู เต็มอยู่เลยหาเบิ่งนะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิฮอดปุ ฟังฮอดฝันละอันนี้ เห็นอยู่บ่อ่า
อืมเห็นเห็น
เก็บไว้ก่อนหอยลายนี่เลย หอยมีราคา โอ้โหบ่ได้ก็ได้ ลาย อืม หอยกระต่าย อ่า โอ้ตัว
มันสิเลยนี่
หน่วยบักใหญ่
หอยละวะนี่
หน่วยบักใหญ่หน่วยบักใหญ่ หอยก็ได้นะเก็บไปมันนะ มีแต่หอยกับหอย
โธ่หอยลาย
เออหอยแบบมือ
มาเป็นเบิดตระกูลเลยบ่อยู่นี่
นี่ ใหญ่เถอะ เปิดแฟลชเลย เปิดแฟลชบ่เห็น
ไปแล้ว
ยังไม่ได้เปิดนะ เรียบร้อย นอนอยู่แบบนิ่งๆเลยว่าเสือกแบบนิ่มๆเลย โอ้ตัวใหญ่เติบเลยปูตัวนี้ให้ลายตัวเติบเลย พวกเลยปุ่นอยู่นะ
งานงานถ่ายให้เบิ่งอีกนี่
ฮะ
เบิ่งผลงานวะ
เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งได้ผลงานได้ได้หลายกันเลย ไปเมื่อเงินไปละ ตอนนี้เก็บสะสมแต้มอยู่แต้มอยู่
มันจะหอยลาย เอ้า
กระปูเจอกระปูอีกแล้ว มาแต่กระปูป่ะเนี่ยไอ้พาไปโอ้ ไปเสร็จแล้ว ระดับมือนี่ล่ะ จะ เรียบร้อย เก็บไป
เห็นมันลงไปกินนี่
มือพี่สวย
อู้หอยหมดนี่
ไม่แต่หอย หอยทั้งนั้นเลย หอยแท้หอยว่า
งมนี่
หอยว่าไง
เห็นกระปูลงไปกินนี่
กระทังมะ โอ้งมหามเลยตำกระปูจะตื่น <laughs> ไปตายเลยละ หามันเลยตื่นกระปูเมื่อกี้นี่เดี๋ยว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 เรียบร้อย
ปูนี่น้อยยังดอก
น้อยใหญ่ๆบงงูได้บาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอาลงไป ตื่นกระปู นี่นอนอยู่ เออเหยียบหอย กะหอย กะตีนไงแล้วยังบริย่างนะโอ้ เนี่ยนะ
กระปูวะ
บ่หอย <laughs> จะตื่นตกใจซะแล้ว มึงนี่มึงนี่ โอ้ จับขึ้นมาเออลุ้นกันนะที่ว่ามีแต่อ่องอ่า แกก็ได้หอยดี จ้ากระปูพอดี ตามตึก ตามมะฮุ่ง พอดีงาม โปะลงอีก นี่ได้แล้ว มาเลยเว้ย ในโลกนี้ก็จะมีแต่เฮาเลยเก็บ นี่ซะนอนสลุกสละเนี่ยหอยทั้งนั้นเก็บไปเก็บไปเก็บไป เรียบร้อย